สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วงเวลาประมาณ สี่โมงเย็นนะครับ ช่วงบ่ายๆ เย็นๆ วันนี้มาพามาดูบ้านห้วยนาภายในหมู่บ้านนะครับ เมื่อกี้ออกจาก บ้าน คุณบุญหนานะครับ ออกมาจากบ้านคุณบุญหนา แล้วก็จะเดินทางไป ดูบรรยากาศในหมู่บ้านนะฮะ ตรงนี้มุ่งมาทางทิศใต้นะครับ บ้านคุณบุญหนาอยู่ข้างหลังวัดท่าสำราญนะครับ ถ้าดูในแผนที่ก็จะเห็นนะครับ ลักษณะในหมู่บ้านจะเป็น เนินเขานะฮะ เตี้ยๆ แล้วก็ บางช่วงที่ผ่านจะเห็น มีการเจาะภูเขาขุดภูเขานะครับ เพื่อสร้างบ้านนะครับ เดี๋ยว ข้างหน้าจะเห็นนะครับ นี่ฮะ อันนี้ลงเนินมาแล้วนะครับ พอดีถ่ายช่วงสั้นๆนะฮะ เห็น เห็นบ้านอยู่บนเนินเขา ก็ ชอบบรรยากาศนะ ก็เลยเก็บมาฝากบ้าง นิดหน่อย แต่เคยทำคลิป เมื่อคราวที่แล้วคลิปนี้ฮะ ทางตรงนี้ก็คือผ่านมาแล้วจาก ตรงนี้ไปบ้าน ไปทางทิศตะวันตกนะฮะ ไปบ้านเหมืองทองนะฮะ เส้นทางนี้ผ่านมาแล้ว ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ แต่ เส้นทางตัดจากเหนือลงใต้ไม่มีนะฮะ ส่วนมากจะไป ทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกก็จะ ไม่ได้ขึ้นเนินลงเนินนะฮะ เมื่อกี้ จากเหนือ มาใต้ก็จะเป็นทางขึ้นเนินลงเนิน ก็เลย เก็บบรรยากาศมาช่วงสั้นๆ พอดีไม่ได้เดินเลาะนะ จริงๆแล้วอยากเดินเลาะนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาส จะ เดินเลาะหมู่บ้านก็จะเห็นบรรยากาศที่ บ้านจะอยู่สูงๆต่ำๆนะฮะ ข้างหน้าเห็นเจาะภูเขานะฮะ อันนั้น ใน ข้างหน้าอาจจะมีบ้านอยู่นะฮะ ถ้า ผ่านมาจะอัปเดต ทางเมื่อกี้ตรงบ้านเจาะภูเขาเมื่อกี้นะฮะ ตรงนี้เป็นน้ำเหงานะครับ ไหลจาก ซ้ายไปขวานะครับ น้ำเหงาก็ไปลงแม่น้ำโขงตรงบ้านสะงาว รั้วสีเหลืองด้านหน้าขวามือจะเป็นโรงเรียนบ้านห้วยนานะครับ ตรงนี้กิโลเมตรที่ หลักกิโลเมตรที่ยี่สิบสามนะ อีกสิบสองกิโลถึงเชียงกลมนะครับ คุณคุณบุญนาเล่าว่าแกเกิดที่นี่นะครับ ประมาณพศสองพันห้าร้อยสี่ อายุ หกสิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ ช่วงนั้นจะมีบ้านอยู่ประมาณไม่ถึงสิบหลังคาเรือนนะฮะ แล้วหมู่บ้านห้วยนานี่ก็ มีประวัติก็ตั้งอยู่ตั้งมาประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ สองพันห้าร้อยสี่ ก็คุณบุญนาก็เกิดพอดี ตรงนี้เป็นแผนที่นะครับ ไปดูแผนที่ตำแหน่งต่างๆนะครับ ดู ความสัมพันธ์ระหว่าง คอนสากับหัวหินขาว แล้วภาพถ่ายดาวเทียมมองมา ที่บ้าน ห้วยนาแล้วครับ แล้วก็ตำแหน่งบ้าน คุณบุญหนา แล้วก็เส้นทางการเดินทางของคลิปนี้นะครับ สีน้ำเงิน จาก บ้านคุณบุญหนามาทางทิศใต้นะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นภาพนิ่งบางส่วน ตัดภาพนิ่งมาให้ดูบรรยากาศในหมู่บ้านนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ลงเนินลงมานะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นถนนใหญ่ เส้นทางชนบทหมายเลข สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ด นะฮะ จากเชียงกลมไปบ้านสงาวนะครับ นะเห็นตัดภูเขานะฮะ ไว้สร้างบ้านนะฮะ น่าจะสร้างบ้าน โอกาสหน้าน่าจะมีบ้านขึ้นมานะครับ ตรงนี้เป็นสะพานข้ามน้ำเหงานะครับ นี่หลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบสาม อีก สิบสอง กิโลเมตรถึงเชียงกลมนะครับ